เปิดความลับยิปซี คีรติ ถูกสามีถามกลับนี่หรือนางเอก คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปี เข้าพิธีวิวาห์แล้วระหว่างยิปซี คีรติและนิโคลัส เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดสาวยิปซีได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก ที่เล่นตอบคำถามกัน มีบางช่วงบางตอนถามว่าคบแฟนมาแล้วกี่คน หนุ่มนิโคลัสตอบว่า สี่ คน ในขณะที่สาวยิปซีบอกว่า สิบสาม หัวเราะ สามีถามต่อว่าอันนี้คือคบคือเป็นแฟนจริงๆ สาวยิปซีตอบเป็นแฟนจริงๆ ไม่ใช่สัมผัสกัน มันคบสั้นๆไง ไม่ใช่แล้วก็เลิก เข้าใจเปล่า รู้ตัวเองแล้ว ไม่ใช่ก็เลิก